สวัสดีครับผมผมนะผมอย่างช่อง YLG Channel แล้ววันนี้ผมผมจะมาเล่น ROV กันอีกครั้งครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่งที่ว่างอีกครั้งนั่นเองยูฮูครั้งที่แล้วผมได้เล่นเล่นหน้านะคนที่อยู่ในตำแหน่งเมจแล้วเรื่องนี้ผมจะได้เล่นเลย แล้วก็ต้องไปดูกันเลยนะคน มาเดี๋ยวผมเล่นตำแหน่งที่ว่างเองทุกคน เดี๋ยวเล่นตำแหน่งที่ว่างเอง ผมคาดว่าผมจะได้แท้งมันก็ sup นี่แหละทุกคน ผมเอา sup รอแล้วกัน นะครับผม tank support อ้าวเรามี sup แล้ว ซึ่งเราขาดอย่าบอกเราขาด mid lane นะทุกคนเราขาด เราขาดเลนกลางแล้วเหรอ โอเค เราขาดเลนกลางแล้วตัวที่ผมอยากเล่นที่สุดก็คือตูเลนนะทุกคน ตูเลนครับ แน่นอนแต่ว่ายุยเดียแต่ยุยผมไม่มีอะไร ผมขอเล่นตูเลนก็ได้ อืม ตูเลนนี้ผมก็เล่นถึงแค่โลเขียวเลยทุกคน แต่ยุยนี่ผมเล่นแค่โลขาวมั้ง โอเค งั้นไปตูเลน ป่าเริ่มเกมกันเลย ฮู้ ซึ่งผมก็ได้ตำแหน่ง mage แล้วทุกคน นี่โลเขียวจริงๆด้วย ผมเจอกับเรียนา skin เวฟแล้วก็มีทูเลนเหมือนกัน อือหือแล้วก็มีมูลาดฮายาเตะบอลดัม ชนะได้ไหมครับเนี่ยตานี้ อาจจะพอชนะไหวนะทุกคน โอเค แล้วก็ไปรับชมในเกมกันเลย โอเคมาแล้วทุกคนไปไปไปกันไปกัน ได้เวลาฮีโร่ของพวกเราแล้วโอ้ ตูเลนนี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ซึ่งมันเล่นยังไง ก็ผมก็รู้อยู่ ไม่โดน ผมกลัวเล่นหน้ามันเลยมันจะมาระเบิดใส่หน้าผมนั่นไง เอาผมจะตีคีป เอย โอเค เออมีตัวอยู่ฟึบ นี่โดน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 ไปเหอะ โดนไปหน่อยเหอะ ฟึบ ฟึบ ไฟกันแล้วตอนนี้ผมจัดการมัน จัดการมันจัดการมันฟึบฟึบฟึบโดนโดนโดนตายเรียบร้อย first blood แบบตึงๆกับผมพังฟังของผมเองที่ได้ first blood โอ้โห ผมนี่ก็เล่นพอได้นะครับโอ้โหแต่ว่าตัวเลนมาแล้ว ตัวเลนมันมาแล้วทุกคน โอเค ไปเติมล่างก่อนทุกคน ผมอยากได้ Thunderbird มากเลยอะ ฟึบฟึบตาย สวย ฟึบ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 โอเค เรียบร้อย เลน่าน่าจะตายแล้วทุกคน โอเค ฟึบฟึบเราปล่อยไฟฟ้าไป เออ เรียบร้อย เราไปเวทมันดีกว่าครับทุกคน เราไปดักรอมัน รอมีตัวมา โอ้เฮ้ยตัวเล่นมา ตัวเล่นมา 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ตาย
Nice.
ผมได้ Thunderbird เลยด้วย ฟึบ ช็อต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  เรียบร้อย ฟึบ โอเค แล้วก็พอเล่นพอได้อยู่แหละ เพื่อนไฟกันอีกแล้วทุกคน ไหวไหมไหวไหมอ่ะ ไหวไหมอ่ะ ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โป้มตาย ฟึบฟึบฟึบตาย เอื้อแต่ผมก็ตายว่ะ อะไร อย่างน้อยเราก็ได้คิวถึงสี่คิวเลยทุกคน ไม่ใช่เราดิ คนเราฆ่าไปสี่ตัวเลยนะ มูราด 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 มูราดเนี่ยฆ่าโซก้าได้นะ อะไรเราไปก่อน ฟึบ ไม่นะนายโซก้าโดนฆ่าจริงด้วยทุกคน มูราดนี่มันตัว มูราดเนี่ยตายนะทุกคน ผมจะ Thunderburst ไอ้หน้ามันเหลือเกิน Thunderburst โป้ม เออโหเขาโหเขาลำอะไรกันตรงนั้นน่ะ ฟึบฟึบฟึบ Thunderburst เออ โอ้โห โคตรแรง ไม่ผมตาย มา มาอีกรอบนึงทุกคน เมื่อกี้ระเบิดเรน่ากับทูเลนนี่มันแรงจริงๆ ได้เวลาไปเติมร่างอีกแล้ว โอ้โห เรน่ามันไปเติมร่างผมก็ต้องเติมบ้างสิ ไปเลย โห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 เออผมตาย ได้ได้หมด ได้หมด อันติ อันติ โอ้โห ตายนะ แพนด้าตายนะ ถอยเลย ถอยเลย ไม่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 ทีมเราโดนมูหลาดฟันหมดแล้ว ไม่นะไม่จริงนะ ผมมากันมูลาก่อน ฟึบอ๋อ มันไม่โดนตัวอื่นแทนมาทุกคน โอ้โห ไอ้นี่มันก็เกินไป ตูเลนตัวนี้นี่ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โหโอ้มันสตาร์มัน โอ้ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไงตอนเนี้ย ทุกคนไปแล้วไง ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น ตายนะผมตายแล้วเนี่ยผมตายแล้วเนี่ย ยังรอดอยู่ แม่เข้าไปช่วยมากเลย ฟุบฟุบฟุบ ต้มโอ้โหยังไม่ damage ยังมันแรงไม่พอทุกคน damage เรายังแรงไม่พอ เราเพิ่งได้ของแค่ไม่กี่ชิ้นเองอะ เราขอกลับบ้านก่อน โอเคอาจจะรอช่วง late หน่อยนะคุณ แต่ช่วงกลางเกมก็แรงแล้วแหละ โอ้โหซูก้าเราย่ำกำหม่อมทีเดียวตาย ไปเลยครับไปเลย มามา ฟึบถอยออกก่อน ได้เวลาฮีโร่ ฟึบฟึบเฟี้ยวหลบได้ อือหือโอ้ยเลยบนบนบนได้อยู่นะ ชูชูฟึบฟึบโอ้โหทำทางนั้นก็หลบได้ว่ะ ผมไปเติมล่างก่อน ทาร่าตายแต่เราได้บนปะเฮเราได้บน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วผมไปเติมล่าง ล่างจะได้ป้อมแตก ลองดิ โอ้โห damage ก็ยังไม่พอว่ะทุกคน ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ปุ่ม อืมมัน skill ออกโอ้โห อะไรวะน่ะ ฟึบโหไม่โดนอีกแล้ว ผมไปเคลียร์กลางก่อน ไม่งั้นกลางแตกแน่ ผมตายสามแล้วทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปตอนนี้แปดนาทีแล้ว แล้วก็เกมก็ค่อนข้างสูสีนะ เกมสูสีอยู่ ชุบโอ้โหหลบทัน เมื่อกี้ผมเข้ามาทำไมวะทุกคน อ่ะป้อมกลางผมแตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย จริงเนี่ยป้อมกลางผมแตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวลาผมไปเลนบนบ้าง มันจะมาตีเลนบนได้เลยทุกคน เออ ฟึบโอ้มูลาดมา เลน่าก็มาทุกคน สตาร์เบิร์สตีมอ่ะไม่ใช่สตาร์เบิร์สตีม ตายซะ
Nice.
เรียบร้อยผมกลับก่อน โอ้โหเลนล่างชุลมุนกันใหญ่เลยทุกคน เลนล่างเอาไงครับโอ้โห โคตรโหด ตอนนี้เราก็ไม่รู้เลยป้อมกลางเขาได้แต่เรายังไม่ได้นะทุกคน โอ้โหมาผมมาแล้วป้อมกลางต้องแตกแล้วแหละ ชุบชุบชุบ โป้ม ไปล่างแล้วผมไปล่างแล้ว ผมไปล่างแล้วตอนนี้ผมไม่สนเลยแล้วฟึบ ชึบ แล้วก็ออกอันนี้ เดี๋ยวเราไปต่อ โอ้โห ฟึบ ตาย หลบได้ มันระเบิดทีเดียวพวกเราตายแน่เลย เอาผมกลับก่อนทุกคนผมอยากผมไม่อยากเสี่ยง มูหลามันก็ต่อเก่งด้วยทุกคน ไป กลับบ้าน ดีกว่า โอ้โหทาร่าเราโดนลุมสกรรมเรียบร้อย ผมแอสซิสสิบแล้วอะเท่าซับเรียบร้อยแล้วทุกคน ชนะได้ทุกคนชนะได้ผมว่าชนะตอนนี้ชนะได้ ขอแค่ไม่โดนพลิกคอ ไปไปไป เคลียร์ครับคนลองเคลียร์ อืม โอ้โอ้มูหลาดมา ชึบ แต่ผมอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนนี้นะ ผมว่าถ้าเกิดผมของเต็มแรงแน่นอน มาแล้วฟึบ ฟึบ เราต้องเดินไปเรื่อยๆเลนล่างมันจะเลนล่างมันจะสู้กันอีกแล้วเหรอทุกคน ผมลงมานะโอเคมาสู้กันอีกแล้ว โอ้โหบ้าไปแล้วนะ ฟุบ โอ้โห ไม่นะ เพื่อนเราตาย โอ้โห โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผมหลบได้ ผมหลบได้อยู่ ผมยังมีหินยาของผมอยู่ ไม่นะ โซก้าเราตายแล้ว ไม่นะโจ๊กเกอร์ ไม่นะล่าง เอ้ย ไม่ใช่ล่าง กลาง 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 โอ้ เกือบ มันเอาบิเซนทุกคน มันเอามังกรเล็กแน่นอน เอ้ย มังกรใหญ่แล้วใช่ไหม เรียบร้อย จริงด้วย ป่าเราเก็บออเจตบ้างแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อย โอ้โห มูลาดสับทีเดียวผมแคบตุย ไม่นะ เดี๋ยวบอกเกมจะพลิกน่ะ ไม่จริง มันไฟกันอีกแล้ว ไฟกันไม่รู้จบสักที ไม่นะ ฟึบตายซะ ร้อยตายอีกหนึ่ง แต่ว่า โอ้ เอ้า ไม่ โอ ทาร่า แปดเจ็ดทัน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  รอพลิกที่ดาวเลยทุกคน รอพลิกเลย รอพลิกเลย ตอนนี้เกมเราตามแล้วทุกคน โอ้คลิป ไม่งั้นมันจะแตกสามทางไม่ได้ ผมไม่มันให้มันแตกสามทางหรอก โอ้โห มันโดนไฮยาเตะแทน โอเค เรียนาเสียฟิกเกอร์ เพื่อนเราก็ใส่ไม่ยั้งแล้วตอนนี้ ศึกสุดท้ายศึกที่ก๊อตมันกำลังเริ่มขึ้นแล้ว ไม่นะ มันโดนบางอีกแล้วอ่ะ เรียบร้อยตาย มูหลาดด้านล่างนะ เดี๋ยวไม่มีคนบริการผมไปเอง โอเค ได้เวลาผมกันล่าง โอเค ลิกเตอร์ไปกันแล้วไม่เป็นไร เรียบร้อยตาย ฟึบ อะไรครับเนี่ย ดัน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 เลยดันเลย ดันเลยชนะทุกคน ชนะได้ไงวะ ฟ้าเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่ง <laughs> โอเคทุกคนชนะเฉย โอ้โห โอเคครับผมเราก็ชนะไปในที่สุด โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมโอ้โห ผมคะแนนระดับสี่นะคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย